โอเคครับลูก พบกับผมครับกับ TanNer วันนี้ก็ เหมือนเดิมเช่นเคย เล่นต่อเอาชีวิตรอด นะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ เฮียแจ็คเช่นเคยเพราะว่าตอนนี้เขาหาหวยอยู่ โอเคครับผมก็ได้ ทำฟาร์ม sugar ใหม่ครับผม ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยยิ่งขึ้น และตอนนี้ผมก็เจอเพชรด้วยครับผม
อืม
โอ้ ได้ประมาณ
ของสูง
4-7 เม็ดนี่แหละแล้ว ก็มีคนขอไปเพราะมีแขกรับเชิญเข้ามาด้วย ก็คือ พีนะพีทใช่ไหมก็ไม่แน่ใจ
เข้าห้องน้ำครับ ประตู
เก็บของก่อน
นอนรับ ก่อนนะฮะ ถามว่าก่อน มีเก็บติดตัวไหมออกฟังอะไรแล้วมีเจ้าเรา ตอนเช้า อะไรไปอะไรเลยนะ
ไม่ต้องสงสัยฮะ ว่าม้ามันมาจากไหน
อืม
ก็คือว่า ผมมาจับได้2ตัวเป็นม้าสีขาวซะด้วย ก็ น่าจะหมายความว่าม้าสีขาวนี่มันก็ มีหัวใจมากกว่าตัวอื่นนะผมคิดว่าอย่างนั้น เฮ้ย NPC มาทำอะไรแถวนี้ อ๋อตรงนี้ก็ ผมจะทำเป็น ทางออกเวลาขี่ม้านะผม ก็จะใส่พิสตันในตรงนี้แล้วก็ ใส่รั้วกั้นเพื่อดึงขึ้นดึงลงให้มัน เปิดปิดได้
เออ
แต่ผมต้องไป คราฟด้วยสลามบอลก่อน มันจะได้ยึด
เป็นว่า
นั่นเอง สลามบอลอยู่ไหน
นี่มีคนเลย
นี่ไง ขอแค่5
เป็น ครับ
โอเค ก็ได้มาแล้ว บ้านนี้ผมก็ ทำเอาไว้เยอะเหมือนกัน แล้วก็พาไปดูข้างนอกดีกว่า ว่าเป็นไงบ้าง โอเค เอ๊ะตรงนี้มันใช่ไม่ใช่ คือว่าโอ้ค้าง โอเคเราจะ ปล่อยไว้นี้เพื่อใส่สาย redstone และใส่สวิตช์ข้างบน
เดี๋ยวคือตัวนี้
ต่อขึ้นไปนะครับผม
เดี๋ยวค่อยดูบนนู้นด้วย
คือดิน โอเค ว่า redstone หามาเจอแค่5อันนั่นเอง
นี่มันอยู่ในเมมไหม
ฮะ อยู่ในเมม redstone ผมหาได้เจอแค่5 ชิ้นครับผมต้องหาอีกเพื่อเอามาต่อเป็นสายนะครับผม
กูอัดไว้ไง
ซึ่งผมจะลงไปหาตอนนี้เนี่ย
ใน เมมมันตัวไหนวะลองดูดิ โอ้
โอเค ของที่ไม่จำเป็นก็เก็บไปก่อน
มีหรือเปล่าวะ
ทองเก็บเอาไว้เลย ไม่ค่อยได้ใช้อะไร เก็บไปก่อน นี่เก็บไปเลย แล้วก็ไปขุดอีก ลาปิสนี่ผมก็ขุดมาได้นะครับ ผมได้ทำการลงเหมืองมา แล้วนะผมก็ เราจะไปหาต่อ เราจะพาดูบ้านของผมเลยดีกว่า ตอนที่จะต้นไว้ที่หลัง ดูเหมือนมันจะน่าเบื่อนะ นี่ครับ ผมก็จะสร้างไปขนาดนี้ ดูข้างนอกกันดีกว่า นี่ครับ ก็ นู่นก็เป็น สงสัยว่าบ้านใครก็เป็นบ้านของผู้เล่นคนหนึ่งที่เข้ามาในเซิร์ฟของผมในแมปของผมเนี่ย ก็ชื่อพีพีทมั้งพีนนี่แหละครับ ไม่แน่ใจ นะก็เป็นบ้านยังไม่มีหลังคาเลย นี่ก็เป็นสวนต้นไม้ของผมนะครับ มันดูอาจจะไม่เป็นระเบียบนิดหน่อย แต่มันก็ มีประโยชน์อยู่ เช่นเคย โอเค ก็เยอะอยู่นะเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ นี่ก็ เป็นถ้ำอีกที่หนึ่ง ผมได้ขุดเอาไว้ว่าจะทำ เป็นลานเก็บของนะผม ลานเก็บของใต้ดินเนี่ย ทำให้เสร็จว่าจะทำให้กว้างกว่านี้ โอเคฮะ ก็การอัดก็5นาทีแล้ว ก็ ขอตัวลาไปก่อน พบกันเจอคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้
แทนมึงดูหน่อยดิ
ดูอะไรอีก
เมมอยู่ไหนเมมเอา เดี๋ยวเมมเพลงอ่ะที่กูโหลดไว้
เพลงมันก็มีอยู่แล้ว
เออ ไม่ใช่